เจนี่เปิดใจครั้งแรกยอมรับห่างมิกกี้หลายปีแล้ว ล่าสุดเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณก็ออกมายอมรับตรงๆว่าได้ห่างกับสามี มิกกี้นนท์อันพาดมานานหลายปีแล้วเจนี่เล่าว่าที่ผ่านมาเธอเลือกที่จะไม่พูดเพราะอยากปกป้องลูกสาว ไม่อยากให้ลูกต้องรู้สึกแย่ หรือถูกคนอื่นตัดสินแต่ณวันนี้ เธอพร้อมแล้วที่จะบอกทุกคน แม้จะแยกทางกันแต่เจนี่และมิกกี้ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของน้องโนล่า โดยทั้งคู่ตกลงที่จะเป็นทีมเวิร์กร่วมมือกันดูแลลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปรับไปส่งที่โรงเรียน หรือการพาลูกไปเที่ยว เจนี่บอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เธอใช้เวลาคิดอยู่นาน และยอมรับว่าเสียใจที่ชีวิตคู่ต้องจบลง แต่เพื่อความสุขของลูกและความสุขของตัวเอง เธอจึงเลือกที่จะเดินออกมา แม้ในใจจะเจ็บปวด แต่เจนี่ก็ยังคงเข้มแข็งเธอทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานเพื่อดูแลลูกและเป็นเสาหลักของครอบครัว เจนี่ฝากบอกทุกคนว่าสิ่งที่เธอโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต เบื้องหลังเธอต้องทำงานหนัก